สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์โพสต์ Facebook กันค่ะก่อนอื่นเลยค่ะบน,นี้เว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า K M ขีดโซเชียลหรือกดผ่านลิ์ด้านลามมาได้เลยค่ะเว็บไซต์ K M ขีดโซเชียลจะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะเข้ามาสู่หน,น้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook, YouTube, t i TikTok t w i t t e r t e l e gram นะคะสามารถเลือแสใช้บริการกันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์2 4ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเ,เพื่อนๆด้วยนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า10ปีเลยนะคะจึงเชอมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยเพื่อนเนท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรับผ่านอย่าลืมรับผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านิงก์ก o o g l e กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆใดนะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วเคยเข้าใช้งานกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ tmk social นะคะไปที่ปุ่มขาวส่งมือไปตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในมุมตรงนี้นะคะจะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะเป็นเพิ่มแชร์โพสต์นะคะบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกกันมาได้เลยนะคะจากโพสต์ที่เราจะใช้บริการนะคะกดตรงเวลาเลยนะคะเป็นโพสต์นี้ล้กันนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะเง้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะใส่ไปหนึ่งร้อยในราคาหนึ่งบาทกดสูงได้เลยค่ะระบบกัได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะประวัติการสั่งซื้อคือ,อ,อรื่องของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่ดน้านในกันทั้งหมดเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้คือเลข order อออของเพื่อนเองนะคะหากเพกื่อนเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาต้นเงินไม่เข้าย่อไรไม่ขึ้นสามารถนรําเลข order ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้อด min ได้เลยนะคะสถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะรอการสักครูนึงนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินมีอยู่2ช่องทางคะ่ะจะเป็นตัวสแกนคิโวโค้ดกับริปโตนะคะสามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะบริการนะคะในตัวบริการตัวนี้นะคะทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยคะ่ะสามารถเลือกดูรายละเอียดทั้งได้ความมือตรงนี้ได้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่าและเนี่ยเช่นเช่นและสามารถสร้างความสั่งสื่อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะแนะนำเพื่อตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์เจ้นี้สามารถคลิกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นทัาเปอร์เซ็นต์กันเลยคะ่ะมาดูติดต่อแอดมินกันค่ะติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาตึงเงินไม่เข้าอยอดไหลมขึ้นสามารถฝาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดินมวาวางกระถึงได้เลยนะคะส่ง เลขออเดอร์ได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยค่ะส่งตัวกันไปได้เลยนะคะตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้นะคะยอดแชร์ก็ขึ้นกันมาแล้วหากเพื่อ,อนๆท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สมัครเข้าในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ k m k Social นะคะ